สีใหม่ลายใหม่นะครับ ขายดีมากนะครับสำหรับ All New นะฮะ Wave 110i นะฮะตัว 2023 นะฮะตอนนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมานะครับสำหรับเดือนเมษายนนะครับ ก็ถือว่าขายดีมากนะครับสำหรับตัว 110 ลายใหม่ตัวใหม่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงนะครับ สวยไหมนะฮะถ้าสวยก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะถ้าไม่สวยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เอามาดูว่าเพื่อนๆพี่ๆคิดยังไงกับลายใหม่นะครับ ส่วนตัวก็ใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้ถ้าพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับแล้วก็ขอถามเพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าเวฟ110ตัวใหม่ลายใหม่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนว่าสวยนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือใครบอกว่าไม่สวยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมนะ พอดีอยากรู้ด้วยนะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆคิดยังไงนะครับ ในส่วนตัวนะครับผมว่าลายใหม่นะฮะสีใหม่ตัวนี้ก็สีก็ใช้ได้นะครับสำหรับสีขาวแดงตัวนี้นะฮะเพราะว่า มันเป็นสีด้านแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะครับแล้วก็จะเป็นเบาะใหม่ก็จะเป็นเบาะแดงนะครับก็จะมี สีนี้สีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้จะมีแค่125นะฮะที่เป็นเบาะแดงนะครับแต่ตอนนี้ Honda ก็ ทำมา110นะฮะก็จะเป็นสีขาวแดงตัวนี้จะเป็นเบาะแดงนะครับแล้วก็ สีแดงนะฮะสีแดงนี้จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะฮะสีนี่ตัวเดียวกับตัว PCX ตัว ABS เลยนะครับนี่ฮะ สีแดงนี้ก็สวยนะครับผมนะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยอดขายตอนนี้ก็ถือว่าขายดีมากนะครับตอนนี้รถไม่พอขายเลยนะครับ เพราะว่า AP ช่วงนี้ก็ส่งรถมาไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับเวฟ110นะฮะแล้วก็ ขายดีเพื่อนๆพี่ๆสนใจเยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะตัวท็อปตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวแดงนะฮะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะระบบไมค์ก็เป็นแบบอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับผมนะ นี่ฮะเนื้อสีแล้วก็เนื้อลายนะฮะตัวนี้เป็นลายใหม่นะครับก็มีอยู่4รุ่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่ลงวันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะเพื่อนๆว่ายังไงนะครับสำหรับลายใหม่นะฮะสีใหม่แล้วก็เบาะสีแดงใหม่นะครับ ใครว่าสวยก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าใครเคยไปสอบถามหรือว่าเคยไปซื้อราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ จ่าย 48,000 นี่มีทอน101นะครับสำหรับเวฟ110นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะฮะล้อหลังก็เป็นล้อแม็กนะฮะลาย 5 ก้านนะฮะขนาดยางนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะ ส่วนข้างหลังนี่เป็นแบบดัมเบรกนะข้างหน้าดิสนะฮะยางนอกใช้ของวีรับเบอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คคู่นะฮะก็จะเป็นสปริงสีดำนะฝาครอบท่อก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ฝาครอบท่อสวยนะครับเห็นเพื่อนๆพี่ๆนี่ ไปเปลี่ยนนะก็สวยเหมือนกันนะครับบางคนก็ใส่ลายแคปบาร่าสีน้ำเงินนะฮะก็สวยนะครับ ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบธรรมดานะฮะตัวนี้รถผลิตวันที่ 20 เมษายนนะฮะ 2566 นะส่วนวันนี้วันที่ 26 นะฮะลูกค้าก็ทำสัญญาแล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่ลูกค้าจองนะครับก็เลยก่อนจะปล่อยก็เลยขอ รีวิวแล้วก็สอบถามเพื่อนๆพี่ๆนะครับว่า สีนี้สวยไหมนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีขาวแดงนะครับลายใหม่ล่าสุดนะฮะปี 2023 นะฮะ แล้วก็เป็นสีเดียวนะฮะรุ่นเดียวที่เป็นเบาะแดงนะครับของ 110 นะฮะนี่ฮะ ผมว่าก็โอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์สีแบบเยอะๆแบบนี้ฮะมีทั้งขาวทั้งแดงแล้วก็ดำนะฮะ ส่วนลายก็ลายใหม่ล่าสุดนะตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ตัวนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ ระบบโซ่นี่ถ้าเน้นประหยัดน้ำมันนี่ระบบโซ่นี่สุดยอดแล้วนะครับผมนะแล้วก็เป็นระบบเกียร์วนนะฮะตัวนี้ก็เป็นเกียร์วน4ระดับนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะฮะ เวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ นี่ฮะสวยงามนะครับผมว่าก็สวยอยู่นะครับสำหรับลายนี้นะฮะ นี่ครับเบาะนี่เป็นสีแดงเลยนะครับผมนะ ส่วนหมายเลขตัวถังก็จะอยู่ตรงนี้นะตัวใหม่ลายใหม่ก็จะเป็นตัว R นะครับนี่ฮะ ก็คือหมายเลขตัวถังอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีฝาครอบท้ายเบาะนะฮะตรงนี้จะเป็นสีดำนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนนี่จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับแต่ตัวนี้จะตัดดำนะถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้5ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95แล้วก็ E20 นะฮะ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะฮะถอดน็อต3ตัวนะครับเปิดฝาครอบออกมาก็จะเห็นแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่นี่รับประกันให้6เดือนนะฮะหรือว่า 5,000 กิโลนะฮะของแถมติดรถก็มีบล็อกหัวเทียนนะฮะ กับไขควงนะครับอันนี้คือของแถมติดรถเลยนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับเติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง100 กิโลนะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 46,400 นะครับแต่ว่าทางร้านของเราก็มีค่าทะเบียนพรบนะครับ ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะที่ร้านของเราขายอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ จ่าย 47,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับเวฟ 110i นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะลายใหม่สีใหม่นะครับ สีแดงนะฮะแดงออกด้านๆนะครับนี่ฮะแดงนี้ก็สวยนะครับเป็นแดงด้านนะครับแล้วก็จะมีสีดำด้านตรงนี้นะครับส่วนสีขาวนี่จะเป็นเงานะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะฮะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ลาย 2023 นะฮะ นี่ฮะสวยนะครับสติกเกอร์ข้างหน้าเขาจะเยอะกว่าตัว 2022 นะครับนี่ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับสติกเกอร์ ผมว่าก็สวยนะครับตัวนี้นะฮะใช้ได้อยู่ครับไม่ขี้เหร่นะครับ เพราะว่าเขามีลายให้เราเลือกนะครับ สติกเกอร์ก็เยอะนะฮะถ้าเราไม่ชอบก็สามารถแกะออกได้นะครับถ้าใครไม่ชอบนะฮะ ส่วนไฟหน้าก็เป็นแบบ Full LED เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับนี่ฮะลายของเขานะฮะ ตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับนี่ฮะดิสเบรกก็จะเป็นแบบ1ลูกสูบนะฮะ ปั๊มดิสก็เป็นสีทองนะฮะกระบอกโช้คสีดำออกด้านๆนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะฮะยางนอกใช้ของวีระเบอร์นะฮะ ขนาดยางหน้านี่70นะฮะทับ90ขอบ17นิ้วนะครับเนี่ยขนาดยางใน250นะฮะแต่ล้อแม็กเขาสวยนะครับเป็นสีดำออกด้านๆนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะฮะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 110 cc นะฮะ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิล ช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของฝาครอบคลัตช์นะครับนี่ฮะ เครื่องเขาก็ตัวเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขแล้วตัวนี้เครื่องเงียบมากนะครับ ลองสตาร์ทดูแล้วนะครับ เงียบมากนะครับ เนื้อสีก็จะออกสีดำนะฮะแล้วก็สีแดงด้านแล้วก็จะเป็นสีขาวเงานะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะคนไหนว่าสวยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ คนไหนว่าไม่สวยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าเคยไปซื้อเคยไปสอบถามราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วนที่นี่ก็ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ 47,900 บาทนะครับ จ่าย 47,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะสวยนะครับสีนี้นะฮะไม่ขี้เหร่นะครับ พอดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะเคยไปซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะเคยสอบถามราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเงินดาวน์เหมือนกันนะครับ เงินดาวน์ตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 250 บาทนะฮะออกรถได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนี่ออกง่ายมากนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะก็ออกได้เลยนะครับ สวยนะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ราคาก็ 47,900 บาทนะครับ จ่าย 48,000นี่มีทอน101นะครับสำหรับเวฟ 110i ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 สีขาวแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี หรือว่า 50,000 กิโลเมตรสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ